สิทธิ์หนูนั้นอยู่ที่แม่ ถ้ารักหนูแน่ไปถามแม่ฉันดู ถ้าแม่ตกลงรับลูก ส่วนตัวหนูไม่มีปัญหา ถ้ารักก็ลองไปขอ กับแม่กับพ่อลองไปต่อราคา ถ้าแม่ตกลงลังว่า นัดวันวิวาห์หนูไม่ว่าอะไร พี่จ๋าไปถามได้เลย อย่าเกี่ยงกันเลย มากอดเลยไวๆ คืนช้าเดี๋ยวเวลาหมดไป ไม่แน่เดี๋ยวใครแต่งก่อนไปครอง สิทธิ์หนูนั้นอยู่ที่แม่ ถ้ารักหนูแน่คงไม่เกิน12,000 ถ้าแม่ตกลงรับรอง มาแต่งกับน้องวันไหนได้เลย ยิ้มเปยเปย เปยเปย เฮ็ดหยังล่ะคุณพี่ แม่นอีหลีตัวอ้าย สิทธิ์น้องอีแม่นาง ใจยังว่างอยู่ดอกพี่บ่มีแผง รีบไปหาใบแดง มาแต่งงานไวๆ อ้าย ต้องนอนหนาวสาวไทยในต่างแดน ห่วงสุขแสนแผ่นน้องยามห่างกัน จากมาอยู่เยอรมัน คิดถึงต้องกัดฟัน อยู่เยอรมัน คิดฮอดพี่ยา อยู่เยอรมัน คิดฮอดพี่ยา ได้ยินเสียงเครื่องบินมันปวดใจ อยากกลับไปสักนิดติดสัญญา ได้แต่มองเครื่องบินอยู่บนฟ้า ตกเย็นนั่งกินน้ำตา วันทิ้งพี่มานั่งไทยอินเตอร์ วันทิ้งพี่มานั่งไทยอินเตอร์ เก็บเงินอย่างเดียวใจตั้ง ซุมฝรั่งบ่สนใจดอกเด้อ ไม่เพ้อไม่เพ้อกินเที่ยว ไม่คดเลี้ยวหลายใจดอกเด้อ อยู่ไกลหัวใจยังห่วงเธอ ตกเย็นหลับนอนยังละเมอ ในฝันน้องเจอคนฮักอยู่ไทย ในฝันน้องเจอคนฮักอยู่ไทย ถึงอยู่ไกลใจนางยังว่าง ยังว่างบ่มีวันลืมพี่ ได้กินอาหารดีนางยังคิดอ่องมอง อยากดึงผ้าเข้าใส่กัน ต่างแดนนั้นมันบ่ม่วนแสนหนาว เพราะคนไทยคนลาวเฮ็ดงานตามใจ ละภาวะชาวนาในต่างแดน กอดหมอนแทนคนฮักยังห่วงใย ถึงน้องสิอยู่ไกล บ่เคยให้ผู้ ใด มาแนบบางใจอยู่ในต่างแดน มาแนบบางใจอยู่ในต่างแดน กินบ่ลงขมคอแท้นอเฮา อาทิตย์เสาร์หยุดงานคิดฮอดแฟน สาวไทยในต่างแดน สาวลาวในต่างแดน จะเก็บเงินแสนเงินล้านกลับคืน จะเก็บเงินแสนเงินล้านกลับคืน